สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ผมตี Thunderbike นะครับ วันนี้นะครับพี่ตีจะพาทุกท่านครับมารีวิวนะครับ Royal-Enfield นะครับ Continental GT ห้าสามห้า สีแดงสภาพป้ายแดงคันนี้กันครับ แต่ก่อนที่จะมารีวิวนะครับ ตอนนี้พวกเรากำลังอยู่ที่ร้าน Thunderbike พระราม ห้า จังหวัดนนทบุรีนะครับ ที่นี่นะครับคือศูนย์รวมรถบิ๊กไบค์มือสองคุณภาพดีและราคาถูกนะครับกว่า หนึ่งร้อย สามสิบ คันครับ ร้านเราครับการันตีเลขไมล์แท้ทุกคัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ร้านเรามีบริการหลังการขายเรากล้ารับประกันตัวรถทั้งคันนะครับหนึ่งเดือนเต็มนะฮะเอาละครับเดี๋ยวพี่ตีจะพาไปชมรถคันนี้เลขไมล์จะวิ่งมาเท่าไหร่แต่ที่สำคัญครับรถคันนี้เป็นรถใช้มือเดียวเจ้าของคนเดียวครับนี่เลขไมล์วิ่งมา แปดพันเจ็ดสิบสอง กิโลเมตรแท้ๆนะครับ นี่ครับคันนี้ต้องบอกว่านี่ครับ มือเบรกมือคลัตช์แต่งสามารถปรับระดับได้นะครับนะฮะแล้วก็เป็นนี้เป็นปลอกแฮนด์แต่งเช่นกันนะครับ กุญแจให้มาครบสองดอกนะครับแผงคอบนล่างเดิมๆสวยๆนะครับนี่คันนี้มีฝาครอบกระปุกน้ำมันเบรกนะครับจาก Liberro Moto เป็นของแต่งเช่นกันนะครับมือเบรก ปรับระดับได้นะฮะสีเดิมสวยนะครับนะเงาวับเลยนะฮะสติ๊กเกอร์เดิมทั้งคันเลยนะครับคันนี้เป็นเบาะนั่งแต่งนะครับ นี่นะครับโอ้โหในส่วนของด้านหน้าครับคันนี้ยังเป็น โคมไฟหน้าเดิมอยู่นะครับหูช้างยึดไฟหน้าแต่งนะครับนี่นะฮะนี่ สภาพสวยครับนี่ครับ คันนี้ยังเป็นล้อหน้านะครับเป็นล้อมีเนียมนะครับเดิมๆจากศูนย์เลยนะครับดุมเดิมนะครับ นี่ครับกระบอกโช้คล่างด้านหน้าสวย หน้าเครื่องต้องบอกว่าแห้งๆใสๆนะครับตามอายุการใช้งานนะฮะแล้วก็ซึ่งรถคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบหก นะครับ นี่นะฮะแข้งเครื่องฝั่งขวาครับเดิมๆครับไม่มีเก็บงานอะไรทั้งสิ้นนะครับคีบเครื่องสวยครับ แห้งๆไม่มีหยดเยิ้มเลยนะครับคันนี้ยังเป็นพักเท้าเดิมอยู่นะครับในส่วนของตัวท่อคันนี้เป็นท่อแต่งนะครับมามาฟังเสียงกันเลยครับ เลยครับ ลั่นๆ เลยครับลั่นๆเลยครับท่านผู้ชมครับในส่วนของโช้คหลังครับเป็นโช้คเดิมติดรถมาจากศูนย์นะครับโซ่เตอร์เดิมๆนะครับสภาพสวย นี่ครับยางด้านหลังก็ยังเต็มอยู่นะครับ คันนี้นี่ ไฟท้ายแต่งนะครับพร้อมกับนี่บังโคลนหลังแต่งจาก Liberro Moto นะครับไฟเลี้ยวคู่หลังแต่งแบบ แอล อี ดี เช่นเดียวกันนะครับบั้นท้ายเดิมสวยนะครับ ไม่มีบิดเบี้ยวครับศูนย์ตรงแน่นอนครับคันนี้ครับ ในส่วนของนี่ครับด้านข้างฝั่งซ้ายจานเบรกด้านหลังเต็มๆนะครับแข้งเครื่องฝั่งซ้ายไม่มีรอยล้มล้มแปะนะครับ คีบเครื่องสวยๆเลยครับรถสภาพต้องบอกว่าแห้งใสมากๆไม่มีหยดเยิ้มเลยนะครับหน้าเครื่องนะครับเห็นไหมครับ ไม่มีหยดเยิ้มจานเบรกด้านหน้าเต็มๆนะครับเห็นไหมครับ โอ้โหคาลิปเปอร์จาก Brembo รถคันนี้ครับพี่ตีให้ไปเลยครับสภาพนี้ครับอยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โหของแต่งจัดเต็มนะนี่ไฟเลี้ยวคู่หน้าก็แบบ แอล อี ดี ด้วยนะครับ ก็สำหรับท่านใดที่สนใจราคาเปิดไว้คันนี้ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองสำหรับรถปี สิบหก นะฮะก็ราคาไม่แพงแน่นอนครับสนใจก็รีบแอดไลน์มาสอบถามได้เลยครับเรามีที่ปรึกษาการขายคอยให้คำแนะนำทุกท่านอยู่สุดท้ายนี้สำหรับท่านใดที่ชอบคลิปนี้นะครับพี่ตีขอฝากเข้าไปกดติดตาม ฝากกด subscribe กับช่อง Channel Thunderbike ของเราด้วยนะครับขอบพระคุณมากนะครับผมสวัสดีครับ